ถ้า รัฐบาลสามารถกำหนดประกันราคาปูม้า ประกันราคาปลาทูได้ อย่างเช่นปลาทู ถ้าประกันราคาว่าราคาไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ย ผมมองว่าประมงพาณิชย์จับ สองพัน สองพัน กิโลก็อยู่ได้ อย่างเงี้ยขนาดเล็กเขาก็ปล่อยได้ แต่ในเมื่อวันนี้จับมาแล้ว หกสิบ เจ็ดสิบ ห้าสิบ แล้วแต่ราคาแต่ละวันไม่มีใครประกันราคาให้เขา ตรงนี้ครับ ที่มันทำให้เราไม่สามารถจะกำหนดราคาสัตว์น้ำเองได้ ผมว่าถึงเวลาที่รัฐบาลอ่ะควรจะต้องมามองปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจังและ และแก้ปัญหาควบคู่ไปกับชาวประมงที่เป็นตัวจริงๆครับ มาตรา ห้าสิบเจ็ด เนี่ยครับมันนำไปสู่โทษ ตามพรกการประมง สองห้าห้าแปด และ หกสิบ เนี่ยตามมาตรา หนึ่งสามเก้า นะครับผู้ใดฝ่าฝืนมาตรา ห้าสิบเจ็ด เนี่ยต้องระวังโทษปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาทนะครับ และหลังจากนั้นก็จะปรับตามขนาดตันกอสของเรือ ซึ่งอย่างผมเนี่ยผมใช้เรือขนาด เก้าสิบเจ็ดจุดเก้าเก้า เนี่ย โทษปรับผมจะเริ่มที่ หกแสน ถึง ห้า ล้าน กับการจับปลาขนาดเล็กแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ตามธงที่กรมประมงตั้งไว้นะฮะอันนี้คือเรื่องคือเรื่องที่ชาวประมงทุกคนเป็นกังวลมากๆเพราะว่า หลังจากที่เราโดนโทษปรับขนาดนั้นไปแล้วเนี่ย มันจะนำไปสู่มาตรา หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับซึ่งบอกว่าการกระทำดังต่อไปนี้เนี่ยให้ถือว่าเป็นการกระทำประมงโดยฝ่าฝืนกฎหมายอย่างร้ายแรง ตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสาม วงเล็บแปดนะครับ จับสัตว์น้ำหรือนำสัตว์น้ำที่มีขนาดเล็กเกินกว่าที่กำหนดไว้ขึ้นเรือประมงตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด สิ่งนี้แหละครับที่มันจะกดทับชาวประมงลงไปอีก ทำให้การประกอบอาชีพเนี่ยไม่สามารถดำเนินต่อได้ทุกวันนี้ล็อกบุ๊กครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังมีปัญหาอยู่เลย ฉะนั้นเนี่ยถ้าจะกำหนดสัตว์น้ำขนาดเล็ก ขนาดนี้เนี่ย แล้วมีโทษปรับขนาดนี้ ทางกรมประมงหรือรัฐบาลเนี่ยควรจะมีทางออกให้ชาวประมงอย่างเช่น ถ้าคุณจะกำหนดอะไรเพิ่ม ควรถามความสมัครใจชาวประมงไปเลยว่า รับได้ไหม รับไม่ได้มีทางออกให้เขาอย่างเช่นการนำเรือออกนอกระบบไปเลย อย่างน้อยเนี่ย จะได้ลดเรือประมงตามธงของรัฐบาลที่ตั้งใจไว้ และก็ให้ชาวประมงได้มีทุนรอนในการประกอบอาชีพต่อไป ถือว่าเป็นทางออกที่ดีนะครับ